เฮ้ย You don't get a reset button, so stay alive, please.
โอเค คลิป
Gun here.
ใช้ไม้ตัวนี้
ว้าว
ปรับ
Gun
ปรับใช้ไม้อะไรเนี่ย โอเค
Time to jump.
เกียร์โซด้านซ้าย มาแล้วมา
Player standing.
อี เหี้ยยิงไม่ออก
Drop in a smoke.
อยู่ไหนวะคอแทง
Spike planted.
อันไหนอ่ะ
No peeking.
ไหนดีวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมึงตายแน่เปิด หลับไปดิไอ้กระจอก เอ้าแขนเป็นไรอ่ะนายแขนนายเป็นอะไรอ่ะ
Don't mess up that pretty need a drop. Need a drop. Need a drop.
ฝนตกอ่ะ
I need a drop. Cheers.
Drop in a smoke.
เหี้ยเอ้ยไม่ตาย
Going up.
Player standing. Spike down.
อะไรอ่ะ อะไรวะไอ้เหี้ย
Last round in the half.
ถอยก่อน
Either spend all your money or give it to me. Good cause either way. Spike here.
Chill chill.
โอเคโอเคชิวชิว นี่เสียงผมเลยเหรอเฮ้ย ไอ้เหี้ยไมค์กูหลุดปะเนี่ย Operator careful
My ult's ready.
เฮ้ยใครวะมาวะไอ้เหี้ยฝากไฟไปก่อน
Nice.
Going up.
อือหือ อือหือกูมึงแฟดเฮ้ยกูแฟดเออแม่ยิงโดนอีกเย็ดแม่เอ้ย เอา ไป
Spike down A.
มันจะป้ามเรียบร้อย
You try to be a
จริงๆไอ้เหี้ย
Straight.
Switching sides.
Right here.
โอ้ยเหี้ยคิวเดียวไอ้สัตว์เอ้ย แม่งตายทุกตาเลยไอ้เหี้ย
Push, push.
เออโอเค ไปดิ เอาปะเนี่ยมึงอ่ะเออ
We got it.
เออกูรู้ เหี้ยไฟไปจากก่อนมึงอ่ะ หน้าหีสวยหมด เหี้ยแทงไม่โดนอีกเหี้ยเอ้ย Sorry my bad Yes โอเค
Enemy remaining. Last player standing.
Low, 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 low.
ฮัลโหล test 3 2 1 Sorry my bad
Right now, you're
ไอ้เหี้ยมัน เฮ้ย ยังไงวะ เฮ้ยมันเล่นยังไงวะ หืม
Push again.
โอเค แฟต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 
Going up.
เหี้ยอะไรวะเนี่ยเต็มเลย
What
ลึกกว่ามึงอะไอ้ตัด
Rain is down.
B B B.
Gun here.
เฮ้ยเอาดอกเอาดอกของกูไอ้เจ๊ไอ้โง่ไม่ให้
Spike planted.
ควาย เฮ้ยเหี้ยเก็บปืน
Last player standing.
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยเป้าตรงหัวแล้วอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยกูตายอีกแล้ว
I'm the last thing they'll see before they die.
ไอ้เหี้ยมา นี่ดิ มึงเจอออฟกูหน่อยดิเย็ดแม่ เทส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 ไอ้นาเทสเทส skin เทส skin
Here.
Thank you.
No charges left.
Skill เหี้ย
Careful now.
No peeking.
It's you and me.
ไอ้โซ่เปิดทันตีเปิดเกาะ
Going up.
โอ้ my god
Oh.
My ace bubbles.
Nice.
Match point.
New fight, new tactics, keep it fresh, yeah?
เหี้ยมันจะไปถอดเฟอร์ไอ้สัตว์เอ้ยโดนกูไปดิไอ้โง่ไอ้นางโง่โดนกูไปดิ หืม
I need a drop.
โอเค
I need a drop. Gun here.
จะทำ quest ยิงหัวให้มันทำทุกคนครับผมขอแทนหน่อยดีๆครับผมยิงไม่ออกเลยแบบใส่กูเหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยตายหาแล้วเฮ้ย
Careful now. No charges left.
โอ้ยแฟด
Oh bro.
One enemy remaining. Reload.
Careful, careful, careful. One tap.
Go.
GG bro.
GG bro.
Defenders win.
And we'll do it again and again and a bunch of other times after.
อะไรอ่ะที่อะไรเนี่ยยิงไม่ออกเลยว่ะอันนี้อะไรอ่ะอ๋อ เท่าไหร่วะพี่ขึ้นยัง ไม่ขึ้นอยู่มันขึ้นช้างเหรอวะ ไอ้เจ็ดแม่เอ้ย มาละไปละเจอกันเจอกัน